พริกขี้หนูหอม
ต้นพริกขี้หนูหอม
พริกขี้หนูหอมเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของพริกขี้หนู ซึ่งคำว่าพริกขี้หนูเราใช้กันจนชินหู
ดูสวย ค่ะ นะคะ
จนลืมไปว่ามันเป็นคำไม่สุภาพ
ใน ถุงก็จะมี
จริงๆคำสุภาพของคำว่าพริกขี้หนู ซึ่งถูกบัญญัติไว้ในพจนานุกรมของไทยก็คือคำว่าพริกเม็ดเล็กนะครับ
ตอนนี้สูงประมาณ ต้นพริกขี้หนู
ที่มาของพริกขี้หนูเขาว่ากันว่า ตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งเราเริ่มมีการค้าขายกับต่างชาติ จริงๆแล้วพืชตระกูลพริกเนี่ยมาจากประเทศแถบๆทางอเมริกาใต้
ก็จะมี แกะอยู่
ซึ่งณปัจจุบันก็ยังเห็นว่ามีการกินพริกกันอยู่ในประเทศเหล่านี้ อาทิเช่นประเทศเม็กซิโกนะครับ
ตอนนี้สูงประมาณ
ส่วนคำว่าพริกขี้หนูคำนี้
ต้นพริกขี้หนู
มันเป็นพริกแล้วมันเป็นขี้หนูได้ยังไง
หอม
ต้องลองมาฟังกันต่อนะครับ ข้อมูลเยอะขนาดนี้ในช็อตฟังได้แค่หนึ่งนาที
พริกขี้หนูหอม
หากใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์
ค่ะ
รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ ทำไมพริกชนิดนี้ถึงเรียกว่าพริกขี้หนูมีอยู่สองทฤษฎีนะครับ
ก็จะมีประมาณ
ลองฟังกันดูครับ
ตอนนี้สูงประมาณ
ทฤษฎีแรก พริกขี้หนูเป็นชื่อที่นิยมเรียกในหมู่คนไทยภาคกลาง
ต้นพริกขี้หนู
แต่ในภาคอื่นๆพริกขี้หนูจะถูกเรียกว่าพริกขี้นก
หอม
พริกนก หรือดีปลีขี้นก ซึ่งชื่อพริกขี้นกนั้นมันเกี่ยวข้องกับนกทั้งสิ้น
ต้นพริกขี้หนูหอม
สันนิษฐานกันว่านกบางชนิดชอบกินผลของพริกชนิดนี้
ค่ะ
แล้วถ่ายเมล็ดขยายพันธุ์ไปตามที่ต่างๆ จึงเรียกว่าพริกขี้นก ส่วนทฤษฎีที่สองก็เกี่ยวกับเรื่องขนาดของพริกนั่นแหละครับ
ตอนนี้สูงประมาณ
ในภาคกลางนิยมเรียกกันว่าพริกขี้หนู เพราะว่า
ต้นพริกขี้หนู
ขนาดของผลพริกชนิดนี้มีใกล้เคียงกับขนาดของขี้หนูนั่นเอง
หอม
บ้านเรือนคนไทยสมัยก่อน
ต้นพริกขี้หนูหอม
มีหนูอาศัยอยู่มากจึงพบเห็นและคุ้นเคยกับขี้หนูเป็นอย่างดี จนกระทั่งนำขนาดของขี้หนูมาเปรียบเทียบ
จะมี
และใช้ตั้งชื่อพริก และเรียกกันจนติดปาก
ใน ถุงก็จะมี
จวบจนถึงทุกวันนี้
ต้น
เรากลับมาเรื่องของพริกขี้หนูหอมกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้สูงประมาณ
พริกขี้หนูหอมก็คือพริกขี้หนูสวนที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้ทนแล้งได้
ต้นพริกขี้หนู หอม
ทนแดดได้ดี และมีความหอมด้วยสำหรับวิธีขยายพันธุ์ก็คล้ายๆกับการขยายพันธุ์ของต้นพริกกะเหรี่ยงนะครับ
ต้นพริกขี้หนูหอม
ซึ่งไปหาฟังในคลิปที่แล้วของผมได้พริกขี้หนูเป็นพืชที่ชอบน้ำ
ค่ะ จะมี
ชอบแสงแดด ต้องระบายน้ำดีน้ำไม่ขังต้องหมั่นรดน้ำให้ชุ่ม
ใน ถุงก็จะมีประมาณ
ให้โดนแดดตลอดวันแต่ว่าถ้า
ตอนนี้สูง
ท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ในใต้คลิป
ต้นพริกขี้หนูหอม
เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ ที่จะซื้อได้
ค่ะ
ในราคาที่ไม่แพง
จะมี นะคะ
แล้วก็ลอง
ใน
หาซื้อกันดูนะครับแล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กัน
ถุงก็จะมี ตอนนี้สูงประมาณ
ในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ดี สำหรับ ผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ
ต้น
นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูด
ค่ะ
อากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม
ใน
ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ
ก็จะมีประมาณ
แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี
ตอนนี้สูงประมาณ
ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว
ต้นพริกขี้หนู
ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe
ตอนนี้สูง
เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ต้นพริกขี้หนู หอม